อยู่ๆก็รู้สึกหนาวแล้วก็สั่นมากๆอะนะ กินยาแก้แพ้กับยาพาราของเพื่อนวัดไปอะนะ พี่ๆดูรองเท้าผมนะพี่ ขากลับคงต้องเดินตีนเปล่ากลับแล้วนะพี่ๆ ดูสิ หนักมากพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนวัดแล้วก็เพื่อนสอนนี่ก็ตื่นแล้วนะ
ครับผม
นะ
ข้ามเลยเหรอ
ก็เช้านี้เนี่ยเรากินไมโลไปแล้วพี่ แล้วเราก็เอาแกงกับเอาข้าวที่เหลือมาจากการกินเมื่อคืนเนี่ยมาอุ่น แล้วก็กำลังกินกันนะพี่ๆดู เฮ้ย อ๋อ ก็นี่ อร่อยไหมเพื่อนสอน
อร่อยครับผม
ก็เหลือไม่ค่อยเยอะนะพี่ๆ เดี๋ยวเราก็ทั้งสามคนเนี่ยก็กะว่าจะออกไปหาอะไรกินนะ พวกผักอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆ ก็กินเท่าที่มีนะพี่ ตอนนี้เนี่ยรอให้ฝนหยุดสักนิดหนึ่งนะพี่ ก็ค่อยเดินออกไปหน่อย แต่ตอนนี้ขอกินก่อนนะครับ เพื่อนวัดลงไปตักน้ำแน่ๆเลย ตรงห้วยนู่นนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะออกไปหาอะไรกินนะพี่ๆ เพื่อเป็นมื้อเย็นนะครับผม
ต้องก่อไฟใหม่สักหน่อยนะ มีไฟมันติดเอาไว้นะ มีน้ำแบบนี้
พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ย พวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็กำลังจะออกไปสำรวจป่านะ ว่าตรงแถวเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าไปก็เราก็กลับไม่ได้แล้วใช่ไหม เราก็ต้องอยู่ที่นี่อีก 1 คืน 2 วันนะ เฮ้ย ก็เมื่อคืนนอนหนาวมากๆ ก็ตาผมก็บวมเลย ดูดิ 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 เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ กลับไปเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะพี่ๆ ดูดิ เป็นอย่างนี้บ่อยมากลูกตาผม ก็รู้สึกเจ็บด้วย โอเค เพื่อนวัดกับเพื่อนสอนไปทางนู้นนะ เดินไปตรงนู้นนะ นี่ฝนตกเนี่ยนะ มีน้ำขึ้นมาหน่อยนะ ดูต้นไม้ต้นนี้ ต้นเบ้อเร่อ ต้นตะเคียนนะ นี่ครับพี่ๆ เดินมาเจอเห็ดนะ เห็ดเมาพวกนี้เนี่ยไม่สามารถกินได้นะพี่ๆ ก็เข้าป่าก็ระมัดระวังในเรื่องอาหารการกินนะพี่ๆ ต้องคอยระมัดระวังไว้นะ ไปต่อ สำรวจป่าแห่งนี้กันนะครับ ทุกคนครับระหว่างที่พวกเราทั้งสามคนเนี่ยกำลัง หาพุงหาผักหาของกินไปนะก็เด็ดใบพวกนี้มาเนี่ย เรียกว่าใบอะไรวะเพื่อนบัด
มันเป็นคล้ายๆว่านครับว่านแดงครับ
มันแดงไงกินได้เนาะ
กินได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอากลับไป ทำแกงกินนะพี่ๆ ฝนเริ่มลงมานะพี่ๆดูดิเห็นหมอกข้างหลังผมไหมแต่ในกล้องมันย้อนแสงมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ๆฝนมันเริ่มตกลงมาแล้ว ตาผมก็อักเสบนะทุกคนดูดิ ไม่ไหวนะอยู่ป่าลึกแบบนี้นี่จะเจ็บจะป่วยนี่ต้องทำใจนะพี่ๆโอเค ไปเราไปกันต่อ นี่นะครับพี่ๆนี้เรียกว่าใบช้างร้องนะครับผมตรงบนใบเขาเนี่ยจะมีขน แหลมๆนะเวลาโดนผิวหนังเราเนี่ยจะคันมากๆเลยนะ แล้วก็เข้าป่าเนี่ยก็พยายามสังเกตดูดีๆนะอย่าไปโดนอย่าไปแตะอย่าไปต้องเขานะ เห็นไหมจะมีขนเล็กๆเล็กๆอยู่นะเห็นไหม โอเคพี่ๆ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะผมแต่ว่ายอดอ่อนนะแบบเนี้ยนะ สามารถกินได้ อะไรวะ ตกใจหมด ยอดอ่อนของเขาเนี่ยสามารถกินได้นะพี่ๆเอาไปลนไฟแล้วก็จิ้มน้ำพริกโอเค ไปต่อ เพื่อนๆไปที่ไหนแล้ว
ยังอ่อนอยู่ไหมเนี่ยทีอ่อนอยู่นะ อ่อนอยู่ ได้มาละ ไป
พี่ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนวัดตัดหยวกกล้วยมานะจะเอาไปยำกับปลากระป๋องนะพี่ ทางไหนครับเพื่อนวัด
นี่ข้างหน้าเนี่ย
ทางนี้ใช่
ใช่
โอ้ ผักกูดนี่ยอดเบลอเลยอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ผักกูดนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เฟิร์นกลีบแรด
กีบแรด
ใช่ต้นเฟิร์นกลีบแรด ตรงหน่อของเขาอะมันคล้ายกลีบแรดไง
จริงเหรอเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นไงนะดูดิ
<laughs> เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเรียกกลีบแรด เนี่ยข้างล่างมันเป็นแบบหน่อๆอย่างเงี้ย อืม
เหรอไหนดูดิ
อืม เนี่ย เห็นปะมันเป็นหน่อ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
อืม
เออเหมือนเออ กีบเขาของแรดแต่ใช่ไหม
น่าจะคล้ายๆอย่างนั้นปะ
อืม โอ้โห โอเคพี่ๆตอนนี้เนี่ยฝนเทลงมาเนี่ยผมกับเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะ กลับนะเพราะว่าได้ของมาแล้วแล้วก็ได้พุงได้ผักอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ยนะ โอเค ไปเพื่อนวัด ผมจะบอกพี่ๆว่าตอนนี้เพื่อนวัดเนี่ย เก็บว่านแดงมานะแล้วก็ว่านอีกชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะก็ กำลังจะเอากลับไปยำกับปลากระป๋องนะใช่เพื่อนๆนะ โอเค ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเรื่อยๆนะหาเด็ดนู่นเด็ดนี่ไปเรื่อยๆนะพี่
อ่ะเพื่อนที
ๆ
ถือไหวไหม
ไหวดิ
ไหวอยู่นะ
จัดไป
หัวปีไหมที
หัวปีเหรอเอาไปดิถ้าจะเอาไปกินนะ
อืม
ได้เลย พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนวัดได้ เก็บหัวปีมานะพี่ๆนะ เพื่อนวัดบอกว่าเจออะไรก็กินให้หมดเลยนะ เอาไปเก็บไปกินให้หมดเลย ตอนนี้เพื่อนสอนเดินหายไปไหนไม่รู้ ไปเรากลับที่แคมป์กันดีกว่านะระหว่างทางนี่เราเจออะไรเราก็เก็บไปด้วยนะพี่ๆ ได้มาอีกแล้วพี่ๆ
อ่ะเดี๋ยวช่วยถือบ้างมา
โอเคโอเคไป
ไป
ตอนนี้นะพี่ๆเรากลับมาถึงแคมป์กันแล้วนะ ต่อไปเราก็จะทำอาหารกินกันนะพี่ๆ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่คนเดียวที่แคมป์นะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกันนะแต่ว่าเพื่อนสอนกลับมาถึงก่อนแล้วก็ถ่ายหนักถ่ายเบาไปนะแล้วก็เพื่อนวัด กับเพื่อนสอนก็ออกไปอีกทีหนึ่งครับเห็นว่าจะไป หาอะไรมาเพิ่มสักหน่อยนะเพราะว่าแค่นี้อาจจะยังไม่พอนะพี่ นะส่วนผมเนี่ยอยู่ที่แคมป์เนี่ยผมก็จะทำการ ทำไฟให้มันติดนะตอนนี้มันก็ติดอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะทำให้ไฟมันติดไปเลยนะพี่ๆเพราะว่า เดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะได้ทำกันกินเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ย เพื่อนวัดกับเพื่อนสอนเนี่ยกลับมานะแล้วผมก็ก่อไฟไว้ให้เพื่อนสอนกับเพื่อนวัดนะเพื่อนวัดก็กำลังตั้งข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนวัดแบกฟืนลงมาก่อนนะครับพี่ๆ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากๆแล้วนะพี่ๆ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะ ก็เพื่อนวัดเนี่ยก็กำลังจะยำปลากระป๋องนะพี่ แล้วก็เราหุงข้าวกันสุกแล้วนะพี่ๆ ก็รอเพื่อนวัดทำยำปลากระป๋องเสร็จก็จะกินข้าวนะพี่ๆ ก็เราออกไปเดินสำรวจป่าตรงบริเวณเนี่ยก็นานอยู่นะ ก็เจอสัตว์นานาชนิดเลยนะพี่ๆ แต่ว่าถ่ายให้ดูไม่ทันพี่ มันไปก่อนนะ เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าสัตว์อยู่ตรงนู้นนะ ก็หมอกกำลังขึ้นเลยนะพี่ๆ เห็นไหม ขาวๆ นี่คือหมอกนะพี่ๆ นะ ฝนตกตลอดเลยนะที่นี่ ดูดิ โอ้โห ขาวโพลนเลยดิ อากาศที่นี่หนาวมากๆ เลยพี่ๆ นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะนอนได้อีกหรือเปล่านะ เพราะว่าเปียกไปหมดแล้วนะ ก็ทีนี้เนี่ย เราจะทำยังไงกันต่อเนี่ยก็รอชมนะครับพี่ๆ พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนวัดเนี่ยก็กำลังจะยำปลากระป๋องนะพี่ๆ
ใช่ครับ
นะ ก็มีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะ แต่นี้ใส่ลูกเล็กไปแล้ว ก็เยอะแล้วนะ ก็ลูกนี้เก็บไว้กินมื้ออื่นนะพี่
ใช่
แต่ก็เพื่อนวัดกำลังปรุงนะพี่ๆ
มันแห้งกว่านี้นะ
ยังไม่สุกเลยเหรอ
ฮะ
มันหมานเลยเพื่อนเอ้ย
มันหมานเลยอะ
ลองชิมอันนู้นก่อนนะ อันนี้อะไร ถั่วยำ ถั่วยำแหนม
จัดเลย จัดเลย
เมื่อกี้
น้ำเหรอ
เนี่ยคือผัก อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยอะ
ไม่ต้องไปไหนใช่ไหม
ไม่ต้องไปไหนไกลเพื่อน
อย่างเงี้ยแหละ
มาตรงเนี้ยแหละ อือหือ
อืม สุกมาก
นี่ครับพี่ๆ นี่ก็คือกับข้าวของพวกเรานะครับผม ก็เป็นฝีมือเพื่อนวัดหมดทุกอย่างเลยนะวันเนี้ย
ก็ช่วยๆ กันนั่นแหละช่วยกันสับ
ใช่
ช่วยกันอะไรเงี้ย
<laughs> ก็เมนูแรกของเราก็คือยำปลากระป๋องนะครับผม ปลากระป๋องใส่หยวกกล้วย
ใช่ครับ
เมนูสองก็คือยำแหนมใส่ถั่วยำพม่า
ใช่ครับ
แล้วก็เมนูที่สามของเราก็คือ หมูผัดเผ็ดนะครับผมใส่สมุนไพรนะ
ใช่ครับ
ว่านแดงกับว่านเขียวๆ นะครับ
ใช่ครับ
ก็เราจะเริ่มกินนะ อันนี้ก็จะมีน้ำพริกปลาร้านะครับพี่ๆ มาเริ่มกินกันยัง โอ้โห สอนกินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ
กินแล้วครับผม อร่อยอะ
หิว หิว
หิวมาก
โอเคพี่ เดี๋ยวผมก็คงต้องขอกินสักคำหนึ่งนะพี่ๆ นะ
โอ้โห
พอเป็นอย่างดอก อืม อร่อยครับพี่
อืม
ขอตัวกินก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างกับข้าวอร่อยไหมเพื่อนๆฝีมือเพื่อนวัดนะครับผมเราก็ช่วยๆคนละไม้คนละมือนะ
อร่อยครับ ผู้ช่วยเชฟใช่ไหม
โอ้โหควันออกปากเลย นี่ขนาดยังไม่มืดนะมือเย็นเจี๊ยบเลยอะที่นี่หนาวมากๆตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย ป้า5 โมงแล้วด้วย
5 โมงแล้วไหม
<laughs> 5 โมงแล้ว
อืม
อีกประมาณ10 นาทีก็5 โมงแล้วอะ โอเคพี่ๆตอนนี้เราก็กินข้าวใกล้จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมก็กินอิ่มละผมก็จะไปหาน้ำเปล่ากินนะพี่ๆ
มึงเครียดเปล่า มึงไม่เครียดใช่ไหม
อืม
อืม
อยู่เฉยๆนะ
ใช่ทีเฉย
อืม
เฉยไหมที
จริง
อืม ชิวจัดเลย
อืม
อืม บอกว่าให้มึงตัดสินใจ
อืม
มันจะแพ้อ่ะถ้าแพ้ก็เก็บของ
ใช่เหรอ
เออ
มีอะไร พี่ๆครับผมตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ผูกเปนะเปนี่เปียกแล้วก็ชื้นมากๆเลยครับ ฝนถล่มมาตั้งแต่เมื่อคืนนะประมาณสักตี 4ตี 5ได้นะ แบบ หนาวมากๆแล้วผมนอนข้างกองไฟนะพี่ๆเปผมบางมากแล้วก็เปขาดอีกต่างหากนะ โอ้ ก็อยู่ในป่าแห่งนี้น่ะอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยก็หนาวมากๆเลยนะพี่ๆก็ต้องคอยระมัดระวัง เรื่องต้นไม้ใหญ่จะล้มนะ เนี่ยอย่างเช่นท่อนนี้พี่ๆเจอไหม ท่อนนี้แหละที่อันตรายมากที่สุดนะพี่ๆ ก็ถ้าล้มมาเนี่ยก็จะลงตรงที่แคมป์เราพอดีเลยโอ้ ฝนถล่มมาแบบนี้นี่ก็ ผมก็พูดไม่ออกนะเพราะอยู่ในป่าเนี่ยฝนถล่มแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอแบบนี้นะปกติก็อยู่ เป็นป่าที่ไม่ใช่ป่าดงดิบนะพี่ๆอันนี้เป็นป่าดงดิบแล้วก็ไกลจากที่ ประเทศไทยมากๆเลยนะพี่ๆก็หลายกิโลอ่ะเพราะเรามา ยังป่าดงดิบที่ติดชายแดนนะพี่ๆ ขากลับอีกก็อีกไกลนะกว่าจะถึงก็ คืนนี้เนี่ยเราก็จะนอนกันที่นี่อีกคืนหนึ่งนะพี่ๆ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องดูกันว่าฝนมันหยุดหรือว่าไงถ้าฝนมันหยุดเราก็จะออกเดินทางกลับกันนะครับพี่ๆถ้าฝนยังถล่มแบบนี้เราก็คงจะต้องนอนที่นี่ต่อไปนะพี่ๆก็ จะอยู่ที่นี่มา2 วันนะครับจริงๆกะว่าจะกลับวันนี้นะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับแต่ว่ากลับไม่ได้เพราะว่า ฝนมันถล่มแบบนี้นะพี่ๆ โอเคเดี๋ยว เราทั้ง3คนเนี่ยก็จะนอนพักนั่งพักกันนะครับพี่ๆก็กินข้าวอิ่มแล้วก็ง่วงนอนนะ โอเคนะพี่ๆผมเพิ่งใช่ ผมก็เพิ่งเปลี่ยนชุดใหม่นะพี่ๆดูนะ โชคดีที่เตรียมเสื้อมานะแต่แค่ เสียอย่างเดียวที่ผมไม่ได้เตรียม ผ้าห่มมานะพี่ๆเสียแค่นั้นนะแต่เสื้อผ้า ผมเอามาเปลี่ยนนะเพราะว่าผมกลัวว่าเข้าป่าแล้วกลัวว่าฝนมันจะตกแล้วผมเป็นคนขี้หนาวนะแต่ว่าผ้าห่มอะผมไม่ได้เอามาเพราะกระเป๋าผมมันเล็กนะ ยัดมาไม่ได้ก็เลยคิดว่าถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไม่หนาวนะแต่สุดท้ายก็หนาวนะพี่ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมสักเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวขอไปนอนข้างกองไฟก่อนนะครับพี่ๆ
ช่วยมันเลย
ไม่เชื่อหรอกนะ
ไม่
ทำไมตัดคลิปเหรอ
มาตัดเรื่อง
อืม
พี่ๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ อยู่ๆก็รู้สึกหนาวแล้วก็สั่นมากๆอะนะ แล้วก็ กินยาแก้แพ้กับยา พาราของเพื่อนวัดไปอะนะ
ใช่
แล้วก็รู้สึกหนาวมากๆก็
อืม
จะขอตัวนอนก่อนนะ ก็บอกเพื่อนๆไว้นะว่าจะนอนละก็ผมก็นอนใกล้กองไฟแบบนี้นะ ก็ตอนนี้รู้สึกสั่นไปทั้งตัวนะ
อืมพักผ่อนเถอะที
โอเค ก็
อืม
ฝากเพื่อนวัดกับเพื่อนสอนหน่อยเด้อ ก็ขอนอนก่อน
ถ้ารู้สึกแย่อะไรก็บอก
ดูรองเท้าผม <laughs> พี่ๆดูรองเท้าผมนะพี่ขากลับคงต้องเดินตีนเปล่ากลับมานะพี่ๆดูสิ เผลอแป๊บเดียวไฟไหม้รองเท้านะพี่ๆก็เดินตีนเปล่ากลับนี่ก็ ทรหดเหลือเกินนะ ก็โอเค ขอตัวนอนก่อนนะครับพี่ๆไม่ไหวแล้ว หนักมากพี่ ตอนนี้ผมหนาวมากๆ จะไหวไหมเนี่ย เพิ่งตี 1เองนะพี่ๆดูดิ จะรอดไหมเนี่ยวะ ลมโคตรแรงเลยวะ เปลก็ขาด โอ้ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาตี 5นะก็กล่าวสวัสดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม เพราะว่าผมนอนไม่ได้นะ เปลขาดแล้วก็หนาวก็หนาวนะก็เลย ไม่ได้นอนนะพี่ๆนะก็ตามเวรตามกรรม <laughs> ขาดนะพี่นะ เชือกเปลขาดนะ โอเคแล้วก็แถมฝนก็ตกตลอดทั้งคืนนะพี่ โอเค <sighs> วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเดินทางกลับได้หรือเปล่านะต้องรอคุยกับเพื่อนๆนะพี่นะก็เพื่อนๆก็นอนอยู่เลยนะ เพื่อนวัดก็นอนข้างล่างนู่นนะ อืม เพื่อนก็นอนบนเปลแล้วนอนข้างล่างเลย นี่ไฟผมเพิ่งก่อนะเมื่อกี้มันดับไปแล้วอะ หนาวมากๆเลยพี่ๆ <sighs> อากาศที่นี่เย็นเจี๊ยบ โอเคพี่ๆเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆตื่นกันนะครับผม ครับผมพี่ๆตอนนี้เนี่ยเพื่อนวัดแล้วก็เพื่อนสอนนี่ก็ตื่นแล้วนะ
ครับผม
เฮ้ยเรียบร้อยครับผมงานนี้ คงจะไม่สบายแน่ๆพี่ๆเมื่อคืนผมนอนหนาวทั้งคืนเลยเพื่อนสอนนอนสบายนะมีพวกผมเนี่ย
ใช่ปะ
ผมต้องเอาผ้าห่มของในแคมป์เนี่ยเอามาใช้นะพี่
สอนเราสบายของจริง อ๋อ
โอ้
สอนฉี่เหรอวะไม่บอกโอ้โหแผนกล้องไม่ตัดนะ
หมอก หมอกเต็มเลยอะ
หมอกเยอะใช่ใช่
นี่แหละขากลับสนุก
สนุก ชมาโอ้น่ารักทีอะ
ขากลับนี้กูร้องไห้เนี่ย
ปวดไปทั้งตัวเลยทีเออ
อืม
หมดตัวเนี่ย
อืม
อ๋อ
มึงหนาวปะสอน
หนาวมากเลย
หนาวไหมเพื่อน
หนาว
ไม่อยู่ในที่อุ่นแล้วออกมาข้างนอกก็หนาวดิ
เออ
อืม
กูอยู่ในที่เย็นนะกูก็อยู่ที่เย็นนะ
เออหนาวจัด
จัด เดี๋ยวเราไปกระต๊อบกันอีกเมื่อไหร่เนี่ย
น่าจะไป
เดี๋ยวเก็บของอีกก็ไปต่อเลย
อืม
นอนอีกคืนหนึ่ง
ใช่
ไปดีกัน
สีชอบ
พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็พร้อมที่จะ ออกเดินทางนะแต่ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยก็จะหาอะไรกินสักหน่อยนะพี่ๆนะ ก็ รอเพื่อนๆพร้อมนะผมมาพร้อมตั้งแต่ตี 4ตี 5นะพร้อมมากๆเลยแล้วก็ ไม่ได้นอนดีสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่แต่ว่าต้องลุยทางกลับอีกไกลโขเลยนะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวพวกเราขอกินโอวัลตินก่อนนะครับพี่ๆ
เอาอีกไหมทีอีกนิด
ต่อนะพี่นะเราจะเดินทางไปสร้างที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ
ใช่
ครับผม ให้มันไปกัน2คนนะครับ
ทีบอกว่าอยากนอนสัก3 คืนครับพี่
นอนเปียกๆอย่างนี้น่าจะมันนะ เดี๋ยวกินไมโลโอวัลตินกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกินมาม่ากันอีกสักนิดหน่อย ก็จะเดินทางกลับแล้วนะพี่ๆ
หนาวไหมที หนาวเหรอ โอ้ยเดือดละเดือดละ
ทั้งแลบ
พี่ครับตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็กำลังจะกินข้าวนะเพราะกินไมโลกันเสร็จแล้ว
ครับ
พอกินเสร็จแล้วก็จะรีบออกเดินทางทันทีนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปแคมป์ข้างหน้าต่อ
ให้มันไปกันสองคนนะผมไม่ไปละตอนนี้เนี่ยก็8 โมงกว่านะพี่ๆนะผมมาตื่นตั้งแต่ตีสี่
อืม
ตีสี่ตีห้าเนี่ยก็นอนไม่ได้เพราะเปก็ขาดเนี่ยผมก็เลยต้อง
ครับ
<laughs> ไม่ได้นอน
ก็ยังไงเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวผมทำเปลให้ใหม่
ไม่เป็นไรนะผมเกรงใจ โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวนอกจากนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้นะเพราะว่า
มีเป็นกุ้งวัวแล้วเหรอเพื่อน
แบตเตอรี่อ่ะมันหมดแล้วนะพี่ๆเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ในป่ามา3 วันแล้วเนี่ยไม่พอนะพี่ๆ ก็พยายามจะประหยัดไว้นะพี่ๆ
ย้ายมานี่ดีกว่าที
เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับพี่ๆ
ย้าย ที่มานี่ดีกว่าเพื่อน
พี่ FC ครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็เก็บแคมป์จะเสร็จแล้วนะ ก็เอาขยะมาเผานะก็เสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางกลับนะฝนก็ตกอย่างนี้ตลอดตั้งแต่เรามาวันแรกนะถล่มอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ก็ดูหมอกเลยพี่ดูหมอก นะ ดูหมอกข้างหลังผมเนี่ยแต่พี่เห็นกันหรือเปล่า ฮะ เห็นหมอกกันไหม ฮะ โอ้โหหมอก ไป เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะพี่ๆคุณสอนกลับยังเพื่อนคุณวัด
กลับแล้วเพื่อนจะกลับแล้ว
พร้อมยัง
เราขอพี่ใหญ่นะ
ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะพี่ๆไป ก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็พร้อมเต็มที่นะ ใช่ไหมเพื่อนวัด
ครับผมจะกลับแล้วครับ
ก็เพื่อนสอนก็พร้อมแล้วก็ผมก็เตรียมน้ำเปล่าไว้ในกระเป๋าไว้ขวดหนึ่งนะระหว่างเดินทางกลับ
พร้อมลุยพร้อมลุยเย
พร้อมลุยนะ
ไปอีกแคมป์หนึ่งไปที่
้
<laughs> ก็
ที่เดี๋ยวเราไปลุยไปลุยกันต่อ
ถ้าเราไปหายกันไปหลายวันเนี่ยเราบอกครอบครัวไว้ว่าแค่3 วัน 2 คืน แต่ถ้าเราหายไปมากกว่านี้เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงนะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เราก็จะเดินทางกลับเลยดีกว่านะ โอเค ส่วนเสื้อผ้าตัวนี้นะผมก็จะโพกหน้าโพกหัวไว้นะไม่ให้หัวมันเปียกแฉะจนเกินไปนะพี่ๆไปนะกลับนะ
ที่
กลับไป
ที่ถามหน่อยที่